สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับเอาล่ะหลังจากที่เรารีวิวไทจิไปแล้วนะซึ่งมันมีจุดที่ผมแบบว่าติดๆนิดนึงก็คือการดวลระหว่างเจ้า Sally นาฬิกาปู่และเจ้าไทจินะครับซึ่งการดวลณตอนนั้นเนี่ยผมเลือกไปทาง ID หลักไง ID หลักของผมน่ะ เอาเจ้านาฬิกาปู่นะครับมัน max ถ้ามันไม่ max ล่ะเวลามาสู้กับเจ้าไทจิมันจะเป็นยังไงนะต้องบอกได้เลยว่าถ้า Sally กาปู่ max นะครับการจะดวลกับไทจิเนี่ยผมคิดว่าน้ำหนักมันก็คงจะแตกต่างกันจนเกินไปหรือเปล่านะเพราะว่าอีกหนึ่งฝั่งเนี่ยก็ปล่อยตัวได้โคตรจะรวดเร็วนะอีกหนึ่งฝั่งเนี่ยก็ปล่อยตัวได้ช้ากว่าผมรู้สึกว่ามันน่าจะเสียเปรียบกันเกินไปหรือเปล่านะ ID บากิเนี่ยผมก็มีนาฬิกาปู่ที่ยังไม่ปั้น max เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้นะครับเราจะมาดวลแบบหมัดต่อหมัดเลยนะเจ้า Sally กาปูและเจ้าไทจิแบบจัดรอบใหม่เลยเอาละแล้วตอนนี้เนี่ย ID นี้นะครับสำหรับเจ้า Sally กาปูนะครับเรื่องเกียร์เนี่ยก็ยังมีนิดๆหน่อยๆนะในเรื่องค่าโจมตีกายที่แบบว่าไม่ได้สูงแล้วก็เกียร์ที่ไม่ได้แน่นนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยว่าเกียร์ใน ID ต่างๆผมเนี่ยอย่างเช่น ID หลักเนี่ยเกียร์ช่องแรกนะครับเขาจะมีโดนแน่นอนห่วงมาด้วยไงผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นจุดข้อได้เปรียบนะแต่อย่าลืมนะครับว่าเจ้าไทจิ ID นั้นเนี่ยผมติดอัปเกรดธาตุเข้าไปนะมันก็จะเพิ่มความรุนแรงแบบโอทวีคูณนะอันนั้นก็จะเป็นจุดที่ต้องพิจารณาในเรื่อง damage อีกนะครับแต่พอตัดมาริกาปู่ใน ID นี้เนี่ยเกียร์ดีๆก็แทบจะไม่มีอ่ะมันก็แบบเกียร์พื้นฐานเกียร์เรโอนาร์ดซะส่วนมากอันนี้ก็เกียร์เรโอนาร์ดผสมเกียร์คริสต์มาสผมก็เลยคิดว่ามันถ้าดวลแบบนี้มันก็น่าจะได้นะก็น่าจะไม่ได้แบบว่าเอาเปรียบเสียเปรียบกันจนเกินไปนะครับเพราะเหตุใดนะครับในการดวลในครั้งนี้ถึงได้จัดขึ้นมานะพอมาวัดกันหมัดต่อหมัดแล้วนะเรียงลำดับตั้งแต่เรื่องความสามารถ skill นะครับเลคาปูนะครับหนึ่งเลยมีอมตะนะครับมี buff ก่อเลือดนะมี buff วิ่งไวนะครับพอตัดไปทางเฮจิก็น่าจะมี buff ก่อเลือดมี heal แล้วก็ buff อมตะนะมันก็เลยแบบว่าเฮ้ยก็แอบคล้ายๆกันก็ติดแค่อย่างเดียวก็คือเรื่องไม่มีการเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ก็แค่นั้นเองนะเดี๋ยวพอมาตัดเรื่อง damage skill ทั้ง2คนเนี่ยไม่ใช่สิทั้ง2ตัวเนี่ยนาฬิกาปู่นะครับหนึ่งเลยมี damage มี stun แล้วก็เขาขัดขวางการฟื้นฟูนะครับก็บอกได้เลยว่า skill ของนาฬิกาปู่เนี่ยมันก็เคาน์เตอร์เจ้าไทจิได้แบบค่อนข้างจะตรงจุดนะเพราะว่าตัวไทจิเนี่ยพอมัน burst damage ทีเดียวเขาไม่ตายเนี่ยเขาก็จะมี skill heal ของเขาเนี่ยมัน regeneration มันขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะมันเลยทำให้ตัวเจ้าไทจิมัน burst damage ทีเดียวมันไม่ตายมันก็ฮิวเลือดสู้ได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะมันก็เลยอาจจะเป็นจุดเด่นของมันตรงนั้นไปนะครับพอแบบนี้ถ้า Sally มี skill แบบนี้เวลาไปสู้เนี่ยมันก็น่าจะแบบว่าสูสีขึ้นนะพอตัดไปทางไทจินะครับไทจิก็จะมี damage เหมือนกันนะแต่เขาจะมี stun นะครับแถมมีทะลุอมตะด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นจุดตัวได้เปรียบของเจ้าไทจินะต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่าเจ้าเรกาปูเนี่ยจุดด้อยในการสู้กับเจ้าไทจิในศึกนี้นั่นก็คือเรื่องไม่ทะลุอมตะเท่านั้นเองนะ ถ้ามาชกกันแบบนี้แล้วโอ้โหมันก็จะมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบก็จะแยกย่อยกันแบบชัดเจนเลยนะเอาละเอาเป็นว่าคงจะพูดมากเดี๋ยวน้ำลายจะเหม็นนะเอาละเดี๋ยวไปดวลกันเลยดีกว่านะในสลับยกแรกแล้วกันนะ ผมสู้สัก3ยกไหมพอแบบว่าเดี๋ยวแบบว่าพอได้ตัดสินแบบเล็กๆน้อยๆเอาเป็นว่าก็ผมคิดว่าคนที่ดูเนี่ยก็ไม่ได้ดูแบบว่าเอาไปตัดสินอะไรกันได้มากนะแต่พอแบบดวลให้สนุกสนุกขำขันแค่นั้นก็พอนะก็เพราะว่า Ranger ถ้ามาดวลกัน1-1แล้วเนี่ยมันก็วัดอะไรไม่ได้มากสักเท่าไหร่จะบอกว่าวัดไม่ได้เลยก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าการมาดวล1-1แบบนี้มันก็แสดงให้เห็นถึง ค่าแฝง Ranger ต่างๆค่าหลบค่าต้านค่านั่นค่านี่หรือว่าค่าแฝงต่างๆของตัว Ranger ตัวนั้นเองนะเรื่อง damage การรับ damage มันก็แบบว่าทดลองเห็นกันชัดเจนแต่ว่าพอไปเล่นกันในทีมจริงๆแล้วหรือใน PVP จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะแตกต่างกับการดวล1-1มากนะเพราะว่าใน PVP เนี่ยเราใช้ Ranger กันทั้งหมดทั้ง10ตัวนะมันก็จะมีหลายองค์ประกอบนะในการเล่นใน PVP นะครับเอาละครับเดี๋ยวขอติดตั้งเจ้าไทจิใน ID ท่านายเลยแล้วกันนะเอาละครับก้าวแรกสู่สังเวียนนะหมัดฮุกเลยเดี๋ยวขอผมต้องติดตั้งนะเอาละโอเค ID นี้โอเคไปไทจิอัปเกรดธาตุนะครับโอ้โหความรุนแรงนะ ซึ่งค่าเลือดเนี่ยเราก็แบบใกล้ๆกันนะแต่ว่าเรื่องค่าโจมตีกายเนี่ยเราด้อยกว่าเขาแบบเต็มๆเลยนะ ไทจิมีค่าโจมตีกายนะครับอยู่ที่1 ล้าน 1แต่นาฬิกาปู่มีไม่ถึง 900,000 ด้วยซ้ำนะโอ้โหบอกเลยว่าก็เป็นอีกหนึ่งจุดด้อยของเขานะสำหรับนาฬิกาปู่ที่เรื่อง damage เนี่ยเป็นจุดด้อยนะครับที่อาจจะสู้ไทจิไม่ได้แน่ๆนะ แต่ว่าตอนที่ดวลในรอบก่อนเนี่ย <laughs> มัน max แล้วก็ค่า status มันก็จะทวีคูณนะพอมาสู้กับไทจิที่ไม่ max เนี่ยมันก็แบบว่ามันก็เห็นกันได้ชัดเจนนะเอาล่ะไปเริ่มกันที่ศึกแรกกันดีกว่า let's go ครับเอาล่ะเอาเป็นว่าเรื่อง item เนี่ยก็ใช้ในการสวนกันแล้วกันนะโอเคผมขอปรับคูณ2แล้วก็ปรับ auto ไปเลย ผมจะมีแค่หน้าที่ในการปั๊มขีปนาวุธช่วยนะโอเค มาครับความสามารถ hyper ของเรานะครับก็นั่นก็คือมีหยุด5วินาทีไม่ใช่สิมีขัดขวางการสร้างกองทัพศัตรูแล้วก็ห่วงไปด้วยสร้างร่างโคลนนะโอเคอ่ะผมจะใช้ item ตามที่บอทใช้เลยนะเขาลงน้ำแข็งผมก็ลงน้ำแข็งนะเขาอมตะผมก็อมตะเขาพัดผมก็พัดโอเคเมื่อกี้ลูกไฟเราก็ลูกไฟสวนนะอ่ะคุณจะเห็นได้เลยว่าโดนหยุด5วินาทีรัวๆนะแต่ณตอนนี้เนี่ยสำหรับนาฬิกาปู่ของเรานั่นก็คือการที่เขา ยืนถึกยืนชนโอเคเรียบร้อยนะแต่ว่าก็ไทจิก็โดน stun กันเรื่อยๆนะโอเค แต่ว่าเรื่องความแม่นเนี่ยโอ้เขาจะแม่นเลยนะสำหรับเรื่อง damage skill ของนาฬิกาปลุกนะครับ แต่พอเป็นเกมตั้งรับและเกมป้องกันเนี่ยโอ้โหมันเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามันแตกต่างกันมากนะเกมเล่นเองเนี่ย คุณจะลืมนะครับว่า cooldown skill ของไอ้พวกตัวตั้งรับเนี่ยมันจะเร็วกว่าเกมเล่นเองมากนะ แต่ณตอนนี้เนี่ยในการเล่นกูจะเห็นได้เลยว่าไทจิแม่ง ไม่ตายเลยนะก็คือตามที่ผมบอกไปนะตัวไทจิจะเป็นตัวจังไรอีกหนึ่งอย่างก็คือถ้าเราฆ่ามันไม่ตายในจังหวะเดียวนะครับแม่งฮิวเลือดสู้แบบเราเรื่อยๆเรื่อยๆนะแถม9ดาวเนี่ยมีความสามารถในการหยุด5วินาทีเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับแตกแน่นอน <laughs> ไม่เหลือนะโอ้โหผมไม่เหลือจากเสื้อนะโอ้โหศึกนี้ก็คงจะสู้กันอีกยาวนะโอเคโหมด hyper up แล้วมาต้องเร็วกว่านี้โอเคศึกแรกว่ายังไงเราจะชนะเขาที่ป้อมหรือเปล่านะนาฬิกาปูของเรานะโอ้โหแต่ว่าโดนหยุดเนี่ยเยอะมากนะโอเค <laughs> เราชนะเขาแบบในเรื่องป้อมอะนะ บอกได้เลยว่าก็ ศึกแรกถามว่าชนะไหมก็ถ้าแบบนี้มันก็คงต้องชนะแหละแต่มันชนะในเรื่องป้อมแต่เราไม่ชนะในเรื่องตัวนะกูจะเห็นได้เลยว่าตัวนาฬิกาโปเนี่ยเขามีกระเด็นนะเขามีกระเด็นแล้วก็ทำให้เจ้าไทจิเนี่ยติดกระเด็นกระเด็นกระเด็นนะแต่ไทจิเนี่ยถามว่าเขาตายไหมไม่ตายนะกูจะสังเกตได้เลยว่าตัว ranger ของฝั่งผมเนี่ยกับตัว ranger ของฝั่งไอดีทนายนะครับตัว ranger ฝั่งนาฬิกาปูน้อยกว่าฝั่งเจ้าไทจิชัดเจนนะนั่นแสดงให้เห็นเลยว่าตัวไทจิในการดวลนะครับถ้าสมมุติไม่มีป้อมนะผมคิดว่ามันก็คงจะสู้กันไปเรื่อยๆจนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่งอ่ะประมาณนั้นเลยนะถ้าดูจากฉากเมื่อกี้นะเอาละก็ศึกแรกก็เป็นทางเจ้าเซนนี่เรกาปุชนะไปแล้วกันนะครับเอาละแมตช์ที่2เนี่ยเราจะเปลี่ยนฝั่งกันหรือเปล่านะเดี๋ยวผมขอเวลาในการเปลี่ยนฝั่งกันนิดหนึ่งนะครับเอาละครับเราตัดมาที่ ID ไทจิของเรานะในการดวลในครั้งนี้นะเอาละเริ่มเลยไหมโอเคขอเช็คก่อนเลยเช็คก่อนนะขออนุญาตเช็คเลยโอเคนาฬิกาปู่ ID นี้ติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะในการสู้เนาะเอาละขอติดตั้งทีมไทจิกันนิดนึงนะโอเค เอาละครับมาไทจิของเราการดวลในครั้งนี้เราจะตัด ตัวเล่นเองไปทางไทจินะครับก็ เลือกกันตัวเกมได้เอง ตัวละ1ครั้งนะแต่ว่ารอบต่อไปเนี่ยโอ้โหมันตัดสินกันยากเลยนะถ้าเป็นแบบนี้นะเอาละไป สู้กันไปสู้กันต่อไป แต่ว่าตัวไทจิเนี่ยเขาจะปล่อยตัวเร็วกว่าเจ้านาฬิกาปู่นิดนึงนะต้องเข้าใจนะครับว่าตัวไทจิเนี่ยมัน มี น่าจะเป็น ดาวกระจายนะผมไม่รู้ว่าผมเลือกอะไรไว้หรือเปล่านะแต่ว่าปล่อยตัวเร็วมากอยู่นะ โอ้โหเอ้ยลืมไปเขามี buff เดือนนี่หว่า เขามี buff รายเดือนนะครับเราก็ลืมไปว่าทำไมตัวไทจิมันปล่อยตัวเร็วจังอ๋อมันมี buff ในเดือนนะอุตส่าห์มี buff ในเดือนอ่ะเมื่อกี้แพ้นะแพ้ในเรื่องป้อมเท่านั้นเองนะแต่ว่าถ้าไม่มีป้อมเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะชนะนะครับ เอาละเอาละ โอ้โหผมว่าสูสีนะเริ่มสูสีแล้วนะในรอบนี้นะพอเป็นเกมเล่นเองกับเกมตั้งรับเนี่ยโอ้โห แตกต่างกันนะแต่ว่าเกมเล่นเองเนี่ยตัวนาฬิกาปู่เนี่ย มันก็จะแบบแม่นเหี้ยๆเลยนะไม่แปลกใจนะแต่ว่าถ้าตอนนี้เนี่ยนาฬิกาปู่โดนความสามารถ hyper หยุด5วินาทีเข้าไปก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะ เอาละก็ฮิวไปเรื่อยๆก็ฮิวมันไปเรื่อยๆฮิวไปเรื่อยๆเอาไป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 เรื่อยๆนะไปเรื่อยๆนะตอนนี้เนี่ยเราต้องเล่นแบบไปเรื่อยๆกันก่อนนะ ต้องเข้าโหมด hyper เท่านั้นนะ มันจะตัดสินกันได้นะในช่วงนี้เนี่ยการที่ยังไม่เข้าโหมด hyper ก็แบบแต่ต่อยตีๆกันไปก็ค่อยๆแยบนะดูเชิงกันไปก่อนนะแต่พอเข้าโหมด hyper กับ <laughs> ต้องเร็วกว่านี้เลยอะนะ เอาล่ะ โอเคโหมด hyper up แล้วนะไทจิเขาจะสวนได้ไหมครับจังหวะนี้มาครับเป่าไปเรื่อยๆเป่าไปเรื่อยๆในการสะสม damage เขามีอัปเกรดธาตุอย่างรุนแรงนะอย่าลืมนะครับว่าอัปเกรดธาตุเนี่ยก็ทวีคูณความรุนแรงจาก damage skill ได้ก็จะดีนะครับแต่ว่าเลือกความ การหลบเนี่ยก็ยังจะโดนสถานะง่ายอีกเส้นเคยนะก็ไม่แปลกใจนะครับก็คงจะเป็นลูกหลานของเจ้าบาวมายากลนั่นเองนะเอาล่ะผมไม่รู้ว่าตัวเจ้าไทจิในก๊อปปี้โมเดลการออกแบบหรือว่าค่าแฝงต่างๆจากเจ้า นาฬิกาปู่ไม่ใช่สิเจ้า บาวมายากลหรือเปล่านะครับเรียบร้อยนะสำหรับศึกในครั้งนี้นะครับเกมเล่นเองของเจ้าไทจิก็ชนะไปนะ รอบก่อนเกมเล่นเองของนาฬิกาปู่ก็ชนะไปโอ้โหแบบนี้รอบที่3เราจะตัดสินกันยังไงดีเอาละ เป็นปัญหาแล้วสินะหรือเราต้องโยกกลับไปใน ID เจ้านาฬิกาปู่อีกเช่นเคยไหมเพื่อจะตัดสินในรอบที่3นะครับอย่างนั้นมันก็คงจะไม่แฟร์หรือเปล่าอันนี้มันก็ต้องแบบว่าโอ้ยากแล้วนะเอาเป็นว่าขอเลือกเป็นไอไทจิเลยแล้วกันนะใน รอบที่3นะณตอนนี้เนี่ย เราจะสู้กัน3รอบนะตอนนี้เรามี คนละรอบแล้วก็ไม่ใช่สิคนละ1คะแนนนะเพราะว่าแมตช์แรกนาฬิกาปู่ชนะไปแมตช์เมื่อกี้ก็เราชนะไปนะครับสำหรับไทจินะครับ เอาละเดี๋ยว กดผิดเอาละเริ่มรอบที่3กันดีกว่านะครับว่ารอบนี้จะเป็นยังไงนะเอาละเริ่มเลย รอบนี้ถ้า no item ไหมno item หรือเปล่านะสำหรับเกมเล่นเองนะ โอเค no item เลยแล้วกันนะสำหรับขีปนาวุธเราจะไม่ปั๊มช่วยเลยนะผมก็จะปล่อยเลยปล่อย ผมจะปล่อยแบบ auto ก็ปล่อยเลย ถ้าไม่ใช้ item มันก็จะ มันก็อาจจะเอาเปรียบไปเกินไปหรือเปล่านะเอาเป็นว่าเดี๋ยวใช้คู่ไปกันดีกว่านะ เอาละโอเคเขาโล่มาแล้วก็โล่กลับโอเคเพราะว่ามันจะไม่ได้แบบว่าเอาเปรียบเสียเปรียบกันจนเกินไปนะในเรื่อง item นะ แต่นะตอนนี้เนี่ย Sally กาปูเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยฮะโดนแล้วหยุด5วินาทีนะ เกมเลยนะครับ ก็คงจะเป็นแบบว่าพอเป็นเกมตั้งรับแล้ว Sally กาปูก็จะ drop ลงใช้ได้เลยนะแต่พอเป็นเกมเล่นเองแล้วเนี่ยตัวเขาค่าจะแบบว่าได้เปรียบมากเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะแต่เข้าใจได้เลยว่ามันก็คงจะโดนหยุด5วินาทีในเกมเล่นเองของเจ้าไทจินะผมไม่รู้ว่าเกมเล่นเองกับเกมตั้งแล้วการหยุด5วินาที มันจะส่งผลกับความสามารถมันแตกต่างกันหรือเปล่านะ โอเคโอเคเป่าไปเรื่อยๆเป่าไปเรื่อยๆโอเคก็ชิวๆไปนะ โอ้แต่ว่าเรื่องสถานะเนี่ยก็ยังโดนง่ายตามที่บอกนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหดุเดือดเลยนะเอามาเอาเป่าเอาเป่าเป่ารอบนี้เป่าเป่าเฮ้ยเฮ้ยเอายิงยิงยิงเอาอีกดิวะมา มาดิมาครับมวยคู่นี้เขาจะมันใช้ได้เลยโอเคนะตอนนี้ Sally กาปูเริ่มตั้งกองทัพได้แล้วนะโอเคโหมด hyper up นะครับ โอ้โหแต่เห็นได้เลยว่าเรื่อง damage skill ของเจ้า Sally กาปูเนี่ยด้อยมากนะจนไม่สามารถ จะบอกว่าไม่สามารถสะกิดหนังตีนเจ้าไทจิได้เลยเอาตรงๆนะ <laughs> โอ้โหไทจิผมเนี่ยยืนโอ้โหตั้งตระหง่าชัดเจนเลยนะเอาละรอบนี้ก็ถือว่าไทจิชนะไปนะ ก็ไม่แปลกใจนะเพราะว่าไทจินะเดือนนี้เนี่ยการ buff ของเขามันก็จะมีอยู่นะแต่ว่าพอตัดเป็นเรื่องการเล่นในโหมดเล่นเองของนาฬิกาปูเนี่ยนาฬิกาปูกับชนะนะแล้วพอเปลี่ยนมาเป็นเจ้าไทจิในเกมเล่นเองเนี่ยไทจิกับชนะก็เลยรู้สึกว่า เกมตั้งรับเนี่ยนะตอนนี้มันก็ขึ้นอยู่กับบอทอยู่ดีนะ ก็คงจะมีหลายองค์ประกอบในการดวลก็มาดวลกันแบบว่าพอสมหวนสมควรแล้วก็พอมันๆนะก็คงจะไม่ได้แบบว่าเอา เนื้อหาสาระอะไรกันมากนะในคลิปวิดีโอนี้ก็มาทดลองกันแบบ พอขำขันละกันนะก็มาทดลองเรนเจอร์นั่นนู่นนี่เผื่อแบบว่าอยากให้มีการทดลองแบบนี้อีกนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไปด้วยนะเอาล่ะผมคิดว่าคลิปวิดีโอนี้ก็มาทดสอบการโน1-1สำหรับตัวเรนเจอร์ที่ผมคิดว่าก็น่าจะค่อนข้างจะสูสีใช้ได้เลยนะถ้าไม่เข้าโหมด hyper เนี่ยมันก็ยังคงจะต่อยกันแบบไปเรื่อยๆนะเอาล่ะเอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะเอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับผม